มาแกะกล่องแล้วนะ ไม่ได้แกะกล่องมานาน คุณภรรยา ซื้อมา กล่องสุ่ม100,000นะฮะ ล้อเลียนหรือพริกทอด พริกทอดแล้วมีผ้าห่มมีอะไรนะครับ ลองดูมา มีพายนะครับ ขอให้ได้เป็นกุญแจรถจี๊ป รถบ้านก็ได้ ไม่ได้แกะกล่องมานานละ 2-3 วันแล้วนะ ดูซิเป็นอะไรเอ่ยหรือจะเป็น กล้อง อาจจะเป็น กล้องวิดีโอ Canon C70 โอ้โหเต็มเลย ดูสิ100,000ครับไม่ใช่ ไม่รู้เท่าไหร่นะฮะแอบซื้อด้วยแอบสามีซื้อ ก็มีพริกทอด เช็คของให้แกด้วย จัดเลย คัตเตอร์แบบ คัตเตอร์ดีๆก็มีนะแต่มันชอบบาดมือ สุดท้ายก็ เป็นคัตเตอร์ นี่ มาพริกทอดโดนแน่วันนี้ว่าจะซื้อที่ห้างนะดีไปซื้อ แต่ยี่ห้ออื่นนะนี่เขามียี่ห้อเขาเองเลย รอไว้ ก็ขนมลูก2 ถุง ก็ นี่ ขนมลูก กันนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก มีอีกลุ้นนะฮะลุ้นไวโอลินตัวใหม่ด้วย ไวโอลินไฟฟ้ายามาฮ่า มีทุกอย่าง แต่ตัวนี้มันมีชอบแน่ไอตัว ปอแปะเนี่ย มาแล้วน้ำปลาร้า นี่ recommend เลยฮะ ตัวเด็ดเขานะฮะ อะไร มีอะไรเนี่ยกุญแจรถ ไปกุญแจรถ ว้าย ทัพพีนะครับออกแล้วนะฮะออกแล้วทัพพี ทำข้าวเหนียวหรือเปล่า แล้วก็ ไม่มีอะไรทำครับสั่งผ้าห่มมาอีกแล้ว ผ้าห่มสวยงาม โอเค โอเคมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีก โอ้มีไอตัวปอแปะครับ แต่ปอแปะไม่นี่นะ โอเคแล้วลูกนอนลูกนอนเดี๋ยวลูกตื่น นี่ ได้กล่องมา1 ใบ นะฮะ โอเค โอเค เปิดแล้วนะเจ้าเมีย โอเคครับครับ